ชุมชนคนหางานไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานประจำค่ะ ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาเปิดใหม่นะคะจำนวน ห้า อัตราค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท ซี พี ออ ค่ะ หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดสาขาใหม่นะคะ ที่บางบอนวิวค่ะ ถนนกาญจนาภิเษก เขตบางบอน โดยรับสมัครพนักงานประจำร้านนะคะ ห้า อัตราค่ะ อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษาระดับม สาม ถึงปริญญาตรีค่ะ สามารถทำงานเป็นกะได้ และมีใจรักในงานบริการนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ มีใบขับขี่แล้วก็รถจักรยานยนต์ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่แปะในคลิปนี้ค่ะ เพื่อสมัครแล้วก็สัมภาษณ์ทางออนไลน์กับฝ่ายบุคคลได้เลยนะคะ หรือจะโทรไปติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ค่ะ หก สาม สอง สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ